สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับคลิปนี้คลิปดวงชะตาเมษายน 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์ทุกท่านขอให้ท่านเขาเรียกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ขอให้เรียกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกๆด้านขอให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขนะครับ สงกรานต์เนี่ย คืออะไรสงกรานต์แปลว่าก้าวย่างอะไรก้าวย่างพระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์ จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษเนี่ย วันที่พระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษเราเรียกว่าวันมหาสงกรานต์คือก้าวใหญ่ มหาคือใหญ่ คือสงกรานต์อ่ะมีทุกเดือน วันไหนที่พระอาทิตย์ย้ายราศีอ่ะ วันนั้นก็คือวันสงกรานต์เพราะฉะนั้น เราก็จะมีสงกรานต์12 เดือนเนี่ย แต่เนี่ยเขาเรียกว่าราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษราศีเมษคือราศีที่ศูนย์คือจุดเริ่มต้นเราเลยเรียกว่ามหาสงกรานต์มหาสงกรานต์ก็คือสงกรานต์ใหญ่ฉะนั้น เราก็เรียกติดปากมาว่าวันสงกรานต์นะนั่นแหละนะครับ ลัคนาราศีพิจิกเอาตัวของท่านก่อนดาวอังคารคือดาวประจำตัวของท่านโคจรเข้าสู่ มรณะ ก็ไม่เป็นไรชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย นะถือว่า อะไรที่ดวงที่มันเหมือนจะร้ายเนี่ยจะกลับกลายเป็นดี ดาวอังคาร เป็นเจ้าเรือนอริด้วยเจ้าเรือนตนุลักษ์ด้วยอริมรณะเนี่ยคือดีแน่นอนไอ้ปัญหาอุปสรรคมันก็จะหมดไป แต่ตัวเอง ก็เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ต้องเดินทางต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาเรียกว่าตนุมรณะนะครับ ซึ่งคือราศีพิจิกเป็นราศีพิเศษเพราะว่าตัวลัคนาราศีก็เป็นภพมรณะของดวงเมืองดวงโลกด้วย ฉะนั้นอะไรที่มันกลับ ดูเหมือนจะร้ายมันจะพลิกกลายเป็นดีและทีนี้ดาวอังคารน่ะเข้าสู่เรือนพุธบ้านของพุธพุธไปสู่เรือนศุกร์บ้านของศุกร์ศุกร์ไปอยู่บ้านอังคาร อย่างนี้เขาเรียกว่าแลกเรือนเกษตรหรือปริวัติเกษตรหรือที่ ตามมาตรฐานดาวเนี่ยเราจะเรียกว่าอนุเกษตร อนุแปลว่าน้อย เกษตรก็คือมีความเกษตร เป็นเกษตร แต่มันไม่ 100% ส่วนจะกี่เปอร์เซ็นต์นั้นอันนี้ในทางโหราศาสตร์มันไม่ใช่มันวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่จะเปรียบเทียบให้เปรียบเสมือนว่าเราแลกบ้านกันอะ คุณไปอยู่บ้านเพื่อนเพื่อนไปอยู่บ้านเพื่อนอีกคนและเพื่อนคนนั้นก็มาอยู่บ้านเราแลกกัน3คนเนี่ย ก็คือดาว3ดวงเปรียบเสมือนคน3คนแลกบ้านกันอยู่ เราเข้าไปบ้านเขาเขาเข้าไปบ้านเราก็บอกเฮ้ยเต็มที่ อยู่บ้าน เราเนี่ย ใช้ได้ จะกินจะนอน จะพักผ่อน ของในตู้เย็นหยิบมากินได้หมดเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าแลกกันไง เราก็ไปใช้ เขาเรียกว่า บ้านเพื่อนได้อย่างเต็มที่เพื่อนก็มาใช้บ้านเราได้อย่างเต็มที่ฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีความเป็นอนุเกษตร ก็คืออยู่สุขสบายแต่ไม่ใช่เจ้าของ จะเป็นลักษณะนี้นี่เองนะก็ถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าดีแลกเรือนเกษตรเนี่ยคืออนุเกษตรเนี่ยคือดีอยู่แล้วแหละ ไม่ได้เสียหายถ้าอย่างนั้นไอ้ความเป็นมรณะความเป็นอะไรเงี้ยมันก็เบาบางลง นะครับงั้นทิศทางดีเพราะตำแหน่งดาว3ดวงได้ อนุเกษตรหรือว่าปริวัติเกษตรนั่นเองนะครับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวราหูเล็งลักอย่างที่บอกยาวๆ ถึงมิถุนายน 2565 เขาเรียกว่าดาวราหูเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ ดวงนามกีตะนั้นพึงเฉลียวอยู่พิจิกแห่งเดียวเท่านั้น ภูมิอสูรเทียวสัปปเกณฑ์พ่อ เนี่ยเขาเรียกว่า อังคารหรือราหูเนี่ยโคจรมาเล็งลักในดวงเดิมก็ได้องค์เกณฑ์ นะส่วนกีตะ ก็อสุรินทั้งภูมินสหัตพันธ์ ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์เนี่ยฮะราหูนี่ได้2ตำแหน่ง คือทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ฉะนั้นทิศทางดี ดีเรื่องอะไรก็ดีเรื่องหลักทรัพย์ ดีเรื่อง คู่ครอง ทีนี้ ไฮไลท์ ที่ทุกคนก็เรียกว่า อยากจะดูอยากจะชมกันจริงๆก็คือ ดาวพฤหัสถูกไหมเป็นกระแส ในตอนนี้ก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมภพที่4จันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข3จากเจริญยิ่งยศแห่ หากว่าชาติต่างต้อยยกให้เสมอพงษ์พฤหัสเป็น4แก่ ดวงชะตาแบบนี้เรียกปทุมเกณฑ์ครับปทุมเกณฑ์ ดาวพฤหัสคือดาวการเงินดาวพฤหัสคือดาวปุตตะสิ่งดีๆสิ่งที่เริ่มต้นใหม่และเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง อยู่ในเรือนพันธุเป็นปทุมเกณฑ์โอ้โหชื่อเสียงมี การเงินได้ ความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดิน ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วพฤหัสไปอยู่ในเรือนราหูและราหูไปเป็นอุดมเกณฑ์พฤหัสปทุมเกณฑ์ราหูองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์จบ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็เมษานี้ก็สบายใจได้นะถือว่าจังหวะดีเลยทีเดียวนะ จะอึดอัดจะเครียดหน่อยก็แค่ดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าดาวเสาร์เนี่ย โยกหน้าดวงชะตาก็ อาจจะมีกระแสของความอึดอัดความเครียด ในเรื่องของการออกหน้า สังคม คือภพสหัชชะเป็นเกษตรสหัชชะแปลว่าสังคมโซเชียลคนหมู่มากหรือพี่น้อง เป็นเกษตรนะดีแต่ดาวเสาร์คือดาวโทษทุกข์ แล้วชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีเป็นคนลึกลับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง อาจจะจำเป็นจะต้องไปอยู่ในสังคมคนหมู่มากหรือรับภาระหน้าที่ คือคนที่ชอบนั่งทำงานคนเดียวเงียบๆแต่ต้องไปอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยไปอยู่หน้างานไปอยู่เจอคนเยอะแยะอะไรเงี้ยตอบคำถามนู่นนั่นนี่ก็อาจจะ ไม่สบายใจนักนะแต่ทิศทางก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเนื่องจากดาวเสาร์เขาก็เป็นเกษตร ดาวอาทิตย์ครับดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ภพอริ การงานมีอุปสรรคและไม่ใช่อุปสรรคธรรมดา อุปสรรคใหญ่แต่งานนั้นก็ใหญ่ คือเราอย่าไปมองว่าคืออาทิตย์ไม่ใช่ภพอรินะอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนการงานเราต้องตีความอย่างนี้ก่อนอาทิตย์เป็นอุดหมายความว่าดาวการงานเป็นอุด ดาวการงานเป็นอุดก็คือมี งานใหญ่ งานที่มีเกียรติ นะอุดอาทิตย์คืออะไรยศศักดิ์ ยศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์ อาทิตย์อยู่ในราศีเมษมีตำแหน่งมหาอุดยศศักดิ์เยอะมหาอุดเยอะ ไปแสดงผลในภพอรินี่คือตัวงาน เนี่ยมันดีเป็นมหาอุด แต่อริคืออะไรการแข่งขัน การต่อสู้การช่วงชิง อุปสรรคปัญหา หมายความว่างานเนี่ยมีโอกาสสำเร็จแต่มันต้องไปแข่งขัน แข่งขันเพื่อให้ได้มาเนี่ย สอบเข้า ทำงานสอบเลื่อนขั้นสอบเลื่อนตำแหน่งสอบพาสชั้น สอบเพื่อหรือว่า present งานในเรื่องของเกี่ยวกับ วิทยานิพนธ์ ดุษฎีนิพนธ์เนี่ย คือเกี่ยวกับวิชาการเกี่ยวกับการงาน ก็มีเขาเรียกว่าต้องเข้าแข่งขันต้องต่อสู้ช่วงชิงการเสนอผลงาน แต่ถามว่าดีไหมมันดีครับเพราะดาวการงานเป็นมหาอุด มันไม่ใช่ว่าอริเป็นมหาอุดอริคืออะไรอังคารอริมรณะจบ ปัญหาอุปสรรคหมดไปเห็นไหมข้อดีมันคือตรงนี้ครับ ข้อดีมันคือตรงนี้ ฉะนั้นทิศทางมันโอเค นะเราอย่าไปกลัวโอ้โหการงานเป็นอริตายอย่างเงี้ยไม่ใช่ การงานมันไม่ได้เสีย เราเอาการงานเป็นอุดเพียงแต่มันไปอยู่ในเรือนอริ ทีนี้เราต้องไปดูเจ้าเรือนอริคืออังคารถูกไหมราศีเมษดาวอังคารดาวอังคารเป็นมรณะ ปัญหาอุปสรรคหมดไป สบายไหมสบายเนี่ยทิศทางของชาวลัคนาราศีพิจิก สบายมากอ่ะมีดาวศุกร์ดาวศุกร์ด้วยดาวศุกร์มาจากไหนมาจากวินาศมาจากปัตตนิเป็นอริโอเคปัตตนิอริก็ต้องมีเรื่องขัดแย้ง เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยจังหวะงานของท่านก็กำลังต้อง มีการแข่งขันใช่ไหม บางทีก็อาจจะปัตตนิมันไม่ได้แปลว่าคนรักอย่างเดียวนะมันแปลว่าคู่แข่งก็ได้นะบางทีอาจจะต้องแบบสวมบทโหดสักนิดนึงลัคนาพิจิก เรียกว่าถ้ามีแข่งขันเราก็ต้องใส่เต็มที่ ใส่ไม่ยั้งอย่าไปออมมืออะไรประมาณเนี้ยนะก็คือปัตตนิอริ เรียกว่ามีคู่แข่งขันมีคู่ศัตรูชัดเจนนี่เป็นลักษณะนี้หรือถ้าจะทายเรื่องความรักคนรักก็แน่นอนอาจจะมีระหองระแหงไปสักนิดมีความขัดใจบางทีมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องถึงขั้นทะเลาะนะแค่ความคิดความอ่านไม่ตรงกัน เช่นจะซื้อรถอะไรดีเราชอบสีดำเธอชอบสีขาวเนี่ยเป็นลักษณะเนี้ย ก็มันก็คือ ลักษณะที่ยังไม่ลงตัวเฉยๆคำว่าอริเนี่ยก็คือไม่ลงตัวด้วยหรืออาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปทีนี้ก็ต้องบอกว่าภพเนี่ยราหูเนี่ยมาเล็งรักแน่นอนเป็นอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์แต่มันก็แฝงไว้ด้วยความเป็น เขาเรียกว่าพินทุบาทด้วยแต่น้อยส่งผลน้อยนะแต่ก็ถือว่า ก็มีโอกาสเป็นไปได้ในเรื่องของ คนรัก มีความคิดต่างกันขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆว่ากันไปนะครับโดยทิศทางดีอย่างที่บอกอะนะพฤหัสก็ดีเสาร์ก็เข้มแข็ง ราหูก็องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ ไม่ต้องกลัว นะชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะคลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวนักเพราะว่า ก็ชัดเจนนะดวงชะตาโดดเด่นทีเดียวตนุมรณะ ไม่ต้องกลัวนะเรื่องสุขภาพอะไรก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะอย่างที่บอกพิจิกอ่ะ เวลาไปทายมรณะวินาศเนี้ย มันต้องกลับกันกับราศีอื่น กลับดีสำหรับพิจิกถือว่าค่อนข้างโอเคครับนะก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องเจอกันอีกเร็วๆนี้เพราะว่าจะทำคลิปที่เรียกว่า เพิ่มนะจากรายเดือนก็จะเป็นรายสัปดาห์นะจะได้เจอกันบ่อยๆขึ้นนะหวังว่าคงจะได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับแล้วก็หลังคลิปนี้ก็ยังมี พิเศษมานำเสนอนะก็ลองรับชมรับฟังต่อไปแล้วกันนะครับสักนิดหนึ่งนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ